สมมุติว่าเราตายเนี่ย ครอบครัว จะตายตามเราไหม ไม่มีทาง ไม่มีทาง เขาก็อยู่ของเขาได้ ทีนี้พอคืนที่สามอาการกลับมาอีก ครูบาเห็นอะไรรู้ไหมในการเจ็บครั้งนั้น เห็นเวทนาเห็นลม และ เห็นอาการ ที่มันไม่เข้าไปร่วม ก็เห็นแค่นี้มันวนกันอยู่ เห็นลมบ้าง เห็นเวทนาบ้าง เห็นความคิดบ้าง วนไปวนมา เห็นว่า ในอาการนั้น มันไม่มีใคร ที่เจ็บหนักๆมันไม่มีใครทำไมไม่มีใครก็ไม่รู้ครูบาก็ไม่รู้นะมันไม่มีใคร ไม่มีพ่อ ไม่มีแม่ ครอบครัวลูก ไม่มี มีแต่อาการที่มันวิ่งวนรอบ เห็นแค่นั้นเนี่ย แล้วทีนี้ พอวันที่ห้า ก็ยังเจ็บอยู่แต่ว่าเจ็บไม่มากแต่ทนได้ วันที่ห้าก็เลยขึ้นไปหาหลวงตา หลวงตาบอกว่าบวชซะ ก็บวชเลย เห็นไหมง่ายไหม บวชเลย เพราะว่าตอนนั้นน่ะความรู้สึก ห่วงครอบครัวไหม ห่วงอยู่ แต่มันไม่ห่วง ห่วงอยู่นะแต่มันไม่ห่วง พูดง่ายๆว่า ตายก็เอา อยู่ก็เอา เพราะเราเจอเวทนาขึ้นตรงนั้นเนี่ย มันมีตัวหนึ่ง นะที่มันผุดขึ้นมา ตอนที่หลวงตาบอกบวช สมมุติว่าเราตายเนี่ย ครอบครัว จะตายตามเราไหม ไม่มีทาง ไม่มีทาง เขาก็อยู่ของเขาได้ แต่ถ้าเราออกบวชเนี่ย เรายังคอยปรึกษา นะเป็นที่ปรึกษา ทอดทิ้ง แต่ไม่ละทิ้ง ยังคุยกันได้เหมือนเดิม ทุกอย่าง ครูบาก็ทนอยู่ได้มา จะ4 ปีแล้ว ไม่เห็นมีใครเป็นอะไร แต่มุมกลับ ทางครอบครัวเขาพัฒนาขึ้น เป็นหลักให้ครอบครัวอย่างน้อยๆแม่ก็มาบวช นี่ ตรงนี้ดิน่าภาคภูมิใจมากเป็นสิ่งที่ครูบา ต้องการสิ่งนี้ละมาก พ่อก็มาบวช แต่อยู่ได้ในระยะหนึ่ง ด้วยเหตุปัจจัยของท่านอาจจะมาอีกหรือเปล่าก็ไม่รู้เนาะ แม่บ้าน ก็มาบวชอีก เห็นไหม สิ่งที่ครูบาตัดสินใจและหลวงตาตัดสินใจให้นั้น มันเกิดผลประโยชน์ อย่างมาก สำหรับครอบครัวครูบา แต่เรา ก็ต้องอดทนเอาหน่อย เนาะ อดทนที่จะเจอเวทนา ทางกาย ทางจิต เพื่อจะให้เห็น ตัวเองมากขึ้น